สวัสดีครับ mini4wd sticker install and paint นะฮะทำสีบอดี้พร้อมแปะสติกเกอร์รถกล่องนะครับ กับตัว mini4wd Pig Racer นะฮะ Super 2 ใครอยากดูตัวเต็มที่มีการประกอบรถเรียบร้อยนะ สามารถดูได้ที่ท้ายคลิปจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะคลิปนี้จะเป็นการแปะสติกเกอร์โดยตรง ฉะนั้นเราก็จะข้ามเรื่องการทำสีไปนะครับ โดยเราจะทำสีให้เรียบร้อยเลยนะฮะ โอเค สีที่จะทำก็จะมีส่วนโช้คแล้วก็ส่วนด้านหลังนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว detail เราเรื่องติดสติกเกอร์ก็จะเป็นการ ทำหลังทำสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาละครับก็ทำสีเรียบร้อยนะฮะ ตามหน้ากล่องเป๊ะๆเลยนะ นี่นะ แล้วก็ นี่ นะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาประกบกันเลยนะฮะ ขอดูคู่มือไปด้วยนะ ง่ายดี ก็ด้านยาวนะครับ ด้านยาวจะอยู่ จากตัวรถนะฮะ ตัวนี้จะเป็นที่ข้อมอเตอร์ ด้านสั้น ด้านยาวจะอยู่ด้านนอกนะฮะ ด้าน อีกด้านจะอยู่ด้านใน อันนี้เขาล็อก เรียกว่าอะไรอะ ล็อก ตัวรูเพื่อไม่ให้เราไอ้นี่ได้ละ เพื่อไม่ให้เราใส่ผิดมันจะมีรูใหญ่กับรูเล็กนี่นะ โอเค เหมือนจะไม่มีการติดสติกเกอร์ ด้านริม แต่เพื่อความถูก แต่เพื่อความชัวร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ปีกทีหลังนะครับ ก็เริ่มจากอันดับแรกนะฮะ เบอร์ 11 นะครับ 11 แปะตรงไหน 11 จะแปะริม ด้านตรงนี้นะฮะ เหมือนแปะเองไปนิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยว จัดตำแหน่งใหม่ก่อน จะแปะจากริม หัวมุมด้านนี้นะ แล้วก็ค่อยไล่มายาวๆ ได้มาประมาณนี้ โอเค ฝั่งตรงข้ามเบอร์ 10 นะครับ เบอร์ 10 ก็แปะจากหัวมุมไล่ยาวเหมือนกัน ประมาณนี้ โอเค ต่อมา เป็นเบอร์7 เบอร์7นะครับ เบอร์7ก็จะเป็นเขียนว่า Super 2 Chassis นะฮะ ก็ติดด้านข้างลงมานะครับ แบบนี้ โอเค อันนี้เบอร์7เหมือนกันนะครับ ก็ติดด้านข้างลงมานะฮะ แบบนี้ โอเค ต่อมานะครับ ก็เบอร์4นะฮะ เบอร์4เบอร์4จะแปะในส่วนของหัวมุมตรงนี้นะฮะ นี่ ตรงด้านพิกัดของตัวสติกเกอร์มันล็อกไว้ละ นี่นะ มันจะติดหัวมุมพอดีเป๊ะๆเลยแบบนี้นะ โอเค ต่อมานะฮะ ก็เบอร์3นะฮะ เบอร์3เบอร์3ก็ติดตรงไหน เบอร์3ติดด้านหัวมุมตรงนี้นะ แบบนี้ ต่อมาเบอร์6นะครับ เบอร์6เบอร์6จะติดหัวมุมด้านล่างพื้นตรงนี้นะ มันจะทับกับรอยตัดของ body พอดี ตรงนี้ให้จุดรอยตัด body ตรงนี้ให้ตะไบให้เนียนๆนะฮะ เพื่อไม่ให้สติกเกอร์มีความนูนออกมานะฮะ อันนี้ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่ยังมีรอยนูนมานิดนึงนะ โอเค ต่อมานะครับก็เบอร์5นะฮะ เบอร์5ก็ติดหัวมุมเหมือนกัน แบบนี้นะโอเค เหลืออะไร เหลือ 12 13 12 13 มันติดตรงไหน ยังหาไม่เจอช่างมันก่อน แต่ว่ามันเป็นสติกเกอร์สีชมพูก็เลยคิดว่า body มันเป็นสีชมพูอยู่แล้วนะ มันก็แทบไม่ต้องติดก็ได้ อันนี้เป็นเบอร์2นะฮะ แต่ว่าเวลาเราติดเนี่ยเราไม่ควรไปชิดมุม น่าจะเหลือขอบไว้นิดนึงก็ได้ ก็ดีเพื่อให้สติกเกอร์มันอยู่ตรงกลางที่สุดนะฮะ โอเค เบอร์ 12 13 เนี่ย มันอยู่ตรงไหน ก็ยังหาไม่เจอนะ ไม่รู้ว่ามันติดตรงไหนไม่เจอจริงอันนี้ เบอร์ 12 13 เนี่ย ไม่ได้แจ้งด้วย โอเค ไม่เป็นไร มันเป็นสติกเกอร์สีชมพูก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะฮะ มาลงที่ปีกต่อเลย ก็ pig racer นะฮะ ไอตัวนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่แปะตรงกลางไว้เลยโอเค ต่อมาเบอร์ 9 นะครับ แล้วก็เบอร์ 8 แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เสร็จแล้วนะ ส่วนหมูเดี๋ยวจะไปติดที่คลิปประกอบรถนะอันนี้จะมีแค่นี้นะครับ โอเคครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนกันก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ ใครอยากได้รถทามิย่าสามารถซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะฮะ ใครอยากได้ไวๆสามารถคลิกที่ตรงแนะนำผลิตภัณฑ์ซ้ายล่างได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ